Ms.Yarapron ขอเสนอนิยายเสียงเรื่อง รักที่อยู่ใกล้กว่าที่คิด เป็นรักต่างวัยระหว่างลุงแดนกับมาลีค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะรับฟังกันไปจนจบเรื่องนะคะ รักที่อยู่ใกล้กว่าที่คิด ตอนจบ เช้าวันนั้นมาลีเตรียมกาแฟและขนมปังให้กับคนรัก แดนนั่งดูความเคลื่อนไหวของมาลีอย่างเพลินตา เขาเองก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ การเห็นมาลีอยู่ในบ้านเดียวกัน กลายเป็นเรื่องที่เขาเฝ้ารอ เหมือนชีวิตที่เคยมีช่องว่างถูกเติมเต็ม ลุง เดี๋ยวหนูไปตากผ้าก่อนนะคะ เสียงหวานเรียกเขาให้รู้สึกตัว เขาพยักหน้า มาลี คะ เขาเดินผ่านเธอไป หยุดตรงตู้ไม้เก่าแก่ที่อยู่มุมห้อง ตู้ใบนี้เป็นของแม่แดน มาลีจำได้ดี แดนดึงลิ้นชักล่างออกอย่างระมัดระวัง บางอย่างที่ถูกเก็บไว้นานปีถูกดึงออกมาด้วย คือซองจดหมายสีเหลืองเก่า ขอบกระดาษลุ่ยเล็กน้อยเหมือนถูกหยิบจับหลายครั้ง มาลีจำลายมือบนหน้าซองนั้นได้ แม่เขียนถึงมาลี สายตาหญิงสาวสั่นเครือขึ้นทันที แดนถึงซองจดหมายนั้นมาหาเธอ น้ำเสียงเขาต่ำลง อ่อนโยนขึ้น แต่ปนลังเลอย่างประหลาด เมื่อคืน ฉันตั้งใจจะบอกมาลี แต่เราทำอย่างอื่นเสียก่อน วันนี้อยากให้มาลีได้รู้ด้วยตัวเองก่อน มาลีรับซองจดหมายด้วยมือสั่น นี่คือ จดหมายจากแม่ฉันถึงเธอ เพียงคำเดียว น้ำตาที่เธออดกลั้นก็ตกลงมาก่อนที่อ่านด้วยซ้ำ เธอค่อยๆเปิดซองออกด้วยความระมัดระวัง ลายมือของแม่แดนเหมือนยังมีชีวิตอยู่ในทุกตัวอักษร มาลียกมือปิดปาก น้ำตาไหลไม่หยุด ยายดีใจที่มีหนูอยู่เป็นเพื่อน หนูเข้มแข็ง อดทน และมีหัวใจที่ดี ถ้ายายไม่อยู่ ยายอยากให้หนูอยู่บ้านนี้ อยู่กับแดน อยากให้ดูแลกันและกัน เธออ่านต่อไป น้ำเสียงสั่นพร่า เธอดีใจที่ยายดารักเธอเหมือนลูกแท้ๆ เห็นเป็นคนในครอบครัว เหมือนแม่รู้ว่าฉัน เหงา และยึดติดกับหลายอย่าง แต่แม่ก็รู้ว่าถ้ามีใครจะทำให้ฉันยิ้มได้ คนนั้นคือเธอนะ มาลี ในอีกมุมหนึ่ง แม่ของแดนได้หาผู้หญิงไว้ให้ลูกชายแล้ว ขอเพียงแค่ลูกกลับบ้านเท่านั้น นางรู้ตลอดว่าลูกชายผิดหวังในชีวิตคู่มาหลายครั้ง และทุกครั้งก็จากกันด้วยเหตุผลเดิมๆ คือลูกของนางจน ทำให้นางหาคนที่ดี และมีแววว่าจะดูแลลูกชายของนางได้ นั่นก็คือมาลี แม่เตรียมความรักไว้ให้ลูกแล้ว มันอยู่ใกล้มากๆ แม่อยากให้เธออยู่บ้านนี้ อยู่กับฉัน มาลีสะอื้นเสียงเบา ลุงพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงคะ แดนมองเธอแน่นนิ่ง แล้วค่อยๆประคองหน้านวลขึ้นมาสบตา ก่อนจะประทับจุมปิดเบาๆ หมายความว่า แม่เตรียมความรักที่ดีที่สุดแก่ฉัน ซึ่งมันจะเป็นจริงไม่ได้เลย ถ้าฉันกับเธอหัวใจไม่ตรงกัน มันอาจจะเร็วไปที่จะพูดมัน แต่ฉันคิดว่ามันถึงเวลาที่ฉันจะต้องทำตามความต้องการของแม่ แล้วก็ของฉันด้วย เขากลั้นหายใจหนึ่งครั้ง มาลี ฉันรักเธอ ทุกถ้อยคำชัดเจน ไม่มีความลังเลใดๆ ผมรักเธอแล้ว เธอเข้ามาอยู่ในใจฉัน ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันที่บ้านหลังนี้ มาลีถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้ น้ำตาไหลไม่หยุด พร้อมกับหัวใจที่มันพองจนแทบล้นออกมาข้างนอก ลุงคะ ตั้งแต่แม่ลุงจากไป ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป หนูคงจะไม่ได้อยู่ที่นี่แน่ๆ ไม่มีที่ซุกหัวนอน แต่พอลุงอนุญาตให้อยู่ต่อ หนูดีใจมาก และสัญญากับตัวเองจะดูแลลุงอย่างดี ไม่ว่าลุงจะสั่งให้ทำอะไร ยากแค่ไหน หนูก็จะทำให้ เพื่อตอบแทนบุญคุณ เธอเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยกล้าบอกเหมือนกัน ทีแรก หนูคิดว่าความรู้สึกมันคือบุญคุณ แต่พอถึงตอนนี้แล้ว ลุงคะ หนูรักลุงค่ะ รักมาก เขาชะงักเหมือนคนหายใจไม่ออก ก่อนแววตาจะอ่อนลง จริงหรอ จริงค่ะ มาลีอมยิ้มทั้งน้ำตา เธอจับมือเขาแน่นขึ้น มาลีรักลุงค่ะ รักตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน เหมือนกัน เพียงเท่านั้น แดนดึงเธอเข้าหาในอ้อมแขนอย่างรวดเร็ว กอดแน่นราวกับว่ากลัวว่าเธอจะหายไป อ้อมกอดของเขาแข็งแรง มั่นคง มาลีซบหน้าลงบนอกเขา ได้ยินเสียงหัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เหมือนเขาตื่นเต้นยิ่งกว่าเธอ ขอบคุณนะมาลี ที่รักฉัน แดนลูบผมเธอช้าๆ สัมผัสของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ตั้งแต่แม่ไม่อยู่ ฉันก็คิดว่าจะไม่มีใครรักฉันอีกแล้ว แต่เธอทำให้ฉันรู้ว่า บ้านหลังนี้ยังมีความรักอยู่ มาลียิ้มทั้งที่ยังสะอื้น เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา เพราะลุงเองก็ให้ความรักหนูเหมือนกันค่ะ หนูไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวเลย เพราะมีลุงอยู่ด้วย แดนมองเธออย่างลึกซึ้ง จนมาลีใจสั่นไปทั้งตัว เขายกมือขึ้นประคองแก้มเธอ นิ้วโป้งเช็ดน้ำตาที่มุมตาเบาๆ มาลีทั้งเขิน ทั้งมีความสุข และตอนนั้นเอง แดนก็ก้มลงมาใกล้ ใกล้จนเธอได้ยินลมหายใจของเขา กลิ่นอุ่นแบบแดนที่คุ้นเคย ริมฝีปากเขาแตะหน้าผากเธอ ทั้งสองยืนกอดกันอยู่นาน จนลืมเวลามื้อเช้าไปเลยทีเดียว เมื่อเข้าสู่ปลายเดือน วันนี้แดนสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนพับขึ้นเล็กน้อย มาลีใส่ผ้าถุงสีอุ่นกับเสื้อคอจีนเรียบๆ ทั้งคู่ยืนอยู่กลางสวนหลังบ้านที่แม่แดนเคยปลูกดอกไม้ไว้ โต๊ะไม้เตี้ยๆถูกปูผ้าขาวธรรมดา มีกล่องแหวนเล็กๆ และดอกไม้ป่าที่เก็บกันเองในตอนเช้า ไม่มีแขกมากมาย มีเพียงผู้ใหญ่บ้านกับคนแก่ข้างบ้านที่มาช่วยเป็นสักขีพยาน แต่บรรยากาศกลับงดงามที่สุดเท่าที่มาลีเคยเห็นในชีวิต แดนหันมามองหญิงสาวข้างๆ พร้อมไหมมาลี เขาถาม หญิงสาวมองหน้าเขาแล้วพยักหน้ายิ้มที่สดใส พร้อมค่ะ ผู้ใหญ่บ้านยิ้มกว้างก่อนจะกล่าวให้ทั้งคู่แลกแหวน แดนหยิบแหวนเงินเรียบๆขึ้นมา มือเขาสั่นนิดหน่อย แต่สายตากลับมั่นคงมาก มาลี พี่อาจไม่มีอะไรหรูหรา แต่พี่สัญญาว่าจะทำให้บ้านหลังนี้เป็นที่พักใจของเธอไปตลอดชีวิต น้ำเสียงลึกของเขาทำเอามาลีน้ำตาซึม เธอเปลี่ยนสรรพนามเรียกแดนใหม่เป็นคำว่าพี่ ต่อไปนี้สถานะเปลี่ยนเป็นสามีภรรยากันแล้ว เธอต้องยกย่องให้เกียรติสามี ผู้นำครอบครัว หากจะเรียกลุงก็คงไม่ค่อยเหมาะนัก หญิงสาวยื่นมือออกไป แดนสวมแหวนให้เธออย่างระมัดระวัง มาลีหยิบแหวนอีกวงขึ้น เป็นแหวนเงินที่ออกแบบเอง หนูสัญญาว่าจะดูแลพี่ จะรักบ้านหลังนี้ และรักพี่เหมือนที่แม่พี่รักค่ะ เมื่อแหวนสวมครบ ผู้ใหญ่บ้านประกาศเบาๆ ด้วยรอยยิ้ม เป็นผัวเมียกันแล้วนะ ทั้งคู่ แดนกุมมือมาลีแน่น หญิงสาวมองเขาด้วยรอยยิ้มที่สั่นไหว พี่แดน เราตกลงเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ แดนยิ้มหน้าบาน จากนั้นก็ไหว้ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านและคุณยายข้างบ้าน ทุกอย่างเรียบง่ายแต่งดงามเหลือเกิน ค่ำคืนหลังพิธีแต่งงาน บ้านไม้เงียบสงบ ลมพัดหลังคาเบาๆ ราวรักใคร่ ไฟห้องนอนสีนวลทำให้บรรยากาศอบอุ่น จนหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ มาลีนั่งจัดผมหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ใบหน้ามีความเขินที่ห้ามไม่อยู่ เธอสัมผัสแหวนที่นิ้วนาง เธอยังไม่ชินแต่มีความสุขมากจนอยากยิ้มทั้งคืน ประตูห้องเปิดออกเบาๆ แดนเดินเข้ามาในชุดสบายๆ เสื้อยืดสีอ่อน กางเกงผ้าฝ้าย แต่ในสายตามาลี เขาดูน่าหลงไหลยิ่งนัก แดนยืนมองเธอครู่หนึ่ง รอยยิ้มของเขาเหมือนจะกลืนเธอไปทั้งคน สวยจัง เขากระซิบ จนมาลีหน้าแดง พี่แดนชมอะไรคะ หนูก็เหมือนเดิม เขาเดินเข้ามาใกล้ ก้มลงจับปลายผมเธอเบาๆ เขามาดมและจูบมัน แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน วันนี้มาลีเป็นเมียของพี่แล้ว คำว่าเมียทำหญิงสาวหัวใจเต้นแรงขึ้น เธอเงยหน้าขึ้น สบตาเขา และรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง แดนค่อยๆยื่นมือมาสัมผัสแก้มเธอ นิ้วเรียวลูบผิวนุ่มอย่างแผ่วเบา มาลี คะ พี่กอดนะ ค่ะ มาลีพยักหน้าเบาๆ แทบไม่ต้องคิดเลยด้วยซ้ำ ทันทีที่เธอพยักหน้า แดนดึงเธอเข้าสู่อ้อมแขน กอดแน่น แน่นจนมาลีรู้สึกถึงความรักที่เขามีต่อเธอ และความเสน่หา เธอสวยมากรู้ไหม แดนพูดเสียงสั่นนิดๆ มาลีโบกกอดตอบเขา หน้าแนบอกกว้างที่คุ้นเคย เขาดึงตัวออกเล็กน้อย เพื่อมองหน้าหญิงสาว แววตาเขาเต็มไปด้วยความรักที่ล้นจนเก็บไว้ไม่อยู่ แล้วเขาก็โน้มหน้าเข้ามา ริมฝีปากอุ่นแตะริมฝีปากเธออย่างอ่อนโยนในตอนแรก แต่เมื่อมาลีหลับตาและตอบรับจูบของเขา สัมผัสก็ลึกขึ้น หนักขึ้น จูบที่ดื่มด่ำที่สุดเท่าที่ทั้งคู่เคยมี เพราะวันนี้พวกเขาคือคู่ชีวิตกันจริงๆ ลมหายใจของทั้งสองเริ่มถี่ขึ้น แดนประคองหน้าเธอไว้ มืออีกข้างโอบเอวเธอแน่นขึ้น ราวต้องการยืนยันว่าเธอเป็นของเขาแล้วอย่างแท้จริง อ่า เสียงครางของทั้งคู่ มาลีวางมือบนอกเขา รู้สึกถึงเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบระเบิด เธอผละริมฝีปากออกนิดหนึ่ง หอบเบาๆ หนูขอฝากตัวไว้กับพี่นะคะ เขายิ้มบางๆ จ้ะ พี่ก็ฝากตัวกับมาลีด้วยนะ มาลีหน้าแดงจัด ก่อนจะถูกเขาดึงกลับเข้าไปจูบอีกครั้ง ครั้งนี้ลึก อ่อนโยน และอบอุ่นจนหัวใจละลาย แล้วทั้งสองก็ปลกเปลื้องทุกอย่างออก ให้อารมณ์ความรักนำทางไปอย่างเนิบนาม จากนั้นก็ทวีความโหมแรงขึ้นจนเตียงใหญ่สั่นสะเทือน อารมณ์รักแรงและเร้าร้อนอย่างไม่มีใครหยุดยั้งได้ แสงไฟในห้องนอนอุ่นขึ้นเรื่อยๆ ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านพริ้วไหวเบาๆ ราวปลายเน็บของลมกำลังเต้นไปตามหัวใจของสองคนนี้ และในค่ำคืนเงียบสงบของบ้านหลังนี้ ทั้งสองก็มีกระหน่ำรักให้กันอย่างมีความสุข เช้าวันใหม่ แสงแดดตกกระทบผ้าม่าน แดนตื่นก่อนและเห็นมาลีนอนอยู่ข้างๆ เธอขดตัวเล็กๆ ซุกอยู่ในอ้อมแขนเขา ปล่อยผมหล่นลงบนแก้ม สีหน้าสงบเหมือนเด็กน้อย แดนใช้ปลายนิ้วเกลี่ยผมออกจากหน้าเธอ แล้วก้มลงจูบหน้าผากเธอเบาๆ แอบขอโทษในใจที่เขาทำให้ร่างกายสวยมีรอยทั่วร่าง ตื่นได้แล้วครับ เมียพี่ มาลีงึมงำ ขอนอนกอดอีกห้านาทีได้ไหมคะ อุ้ย เสียงครางนั้นทำแดนหลุดหัวเราะปนเห็นใจ ได้สิครับ มาลีซบบอกเขา ยิ้มอ่อนๆ หัวใจอบอุ่นจนแทบล้น แล้วเป็นฝ่ายช้อนร่างบางขึ้นเดินเข้าไปในห้องน้ำ เพราะเช้านี้เขาและเธอต้องเปิดร้านอยู่ หลังจากอาบน้ำแต่งตัว ทั้งคู่ก็ลงไปที่ครัว กลิ่นกาแฟและแป้งขนมลอยอวนเหมือนเคย ร้านขนมเล็กๆ หน้าเงียบๆ แต่ตั้งแต่ข่าวการแต่งงานของทั้งคู่แพร่ไปในหมู่บ้าน ลูกค้ายิ่งเพิ่มขึ้น ทุกคนชมว่าขนมอร่อยขึ้น ทั้งเพราะรสมือของเขาและเธอ ทั้งเพราะความรักที่ชัดเจน จนคนรอบข้างมองเห็นง่ายกว่าเจ้าตัวเสียอีก แดนกำลังจัดขนมอยู่หลังเคาน์เตอร์ มาลียืนอยู่ใกล้ๆ ช่วยจัดของลงถาดอบ ทั้งคู่ทำงานกับอย่างเข้าขากันเหมือนเดิม แต่วันนี้มีความรู้สึกพิเศษเพิ่มขึ้นมาก เพราะนี่คือครัวของครอบครัวใหม่ ขณะที่มาลีกำลังก้มจัดของ แดนเดินเข้ามาจากด้านหลัง สวมแขนโอบรอบเอวเธอ กอดแน่นแต่แผ่ว พอให้เธอพิงได้อย่างสบาย อุ๊ย พี่แดน เดี๋ยวลูกค้าเห็นนะคะ ถ้าเอ่ยเสียงเบาแต่หน้าแดงจัด ไม่เห็นหรอก ยังเช้าอยู่ เขาวางคางบนไหล่เธอ ลมหายใจอุ่นนุ่มจนมาลีใจเต้น แดนกอดเธอเงียบๆอยู่อย่างนั้น ราวกับต้องการบอกว่า ต่อให้โลกภายนอกเปลี่ยนไปอย่างไร เขาก็จะอยู่ข้างหลังเธอเสมอ มาลี คะ พี่แดน เขากระชับกอดแน่นขึ้นนิดหนึ่ง แล้วพูดประโยคที่ทำให้มาลีน้ำตาเอ่อ ต่อไป ที่นี่คือบ้านของเราแล้วนะ มาลี มาลียกมือขึ้นจับแขนเขาอย่างตอบรับ แล้วโน้มคอของเขาลงมาจูบ ค่ะ พี่แดน บ้านของเรา ทั้งคู่จูบกันท่ามกลางกลิ่นขนมอบ เสียงลมเช้าพัดเส้นผมให้ปลิวเบาๆ และในครัวเล็กๆนั้น ความรักของพวกเขาสุกงอม เหมือนขนมในเตาที่กำลังส่งกลิ่นหอมออกมา จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนสุดท้ายนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับนิยายของเรา เรื่องต่อไปจะเป็นแนวไหน เรื่องอะไร กดปุ่มติดตามไว้นะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยเงินทองค่ะ สวัสดีค่ะ